สวัสดีครับ สวัสดีชาว pdn.com ทุกท่านนะครับ แล้วก็คนที่ชอบเล่นเกม MMO ทุกท่านนะครับ วันนี้รายการ MMO Gaming Gear Review by PDN นะครับ วันนี้เรามีอะไรมาแนะนำให้กับเพื่อนๆ ได้ชมกันอีกแล้วนะครับ ผมแอดมินบีและ
มิสเตอร์เมกะบอทครับผม
นะครับ ก็วันนี้เราจะมีแผ่นรองเมาส์จาก SteelSeries นะครับ เป็นแผ่นรองเมาส์ Limited Edition นะครับ จากเกม
StarCraft 2 Heart of the Swarm
นะครับ เป็นแผ่นรองเมาส์ที่ทำมาเอาใจคอเกม
ใช่
StarCraft 2
สำหรับผู้ที่มีเกม
นะครับ
StarCraft 2 Heart of the Swarm อยู่แล้วเงี้ยครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไป
ครับ
และได้กระแสตอบรับที่ดีมากครับผมทาง
ครับ
SteelSeries เลยผลิต QcK Limited Edition ลาย StarCraft 2 ออกมา
ครับ ก็มีอยู่
และ
2 ลายด้วยกัน
ใช่เพื่อให้แฟนๆ ได้สะสมกันครับผม
โอเค ก็เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ทีละอัน นี่เป็นลายหนึ่งนะครับ ซึ่งสวยงามมากนะครับ เป็นลายของซาร่านะครับ ซาร่าคริแกนนะครับ ที่เธอกลับมาล้างแค้นนะครับ ล้างแค้นมนุษย์ที่ปล่อยเธอทิ้ง
อื้อหือ
ที่ดาวเซิร์กนะครับ เผ่าเซิร์กอะไรพวกนี้
อินมากแค่รูปรูปเดียวนี่อินแบบ
โอ้โห อธิบายได้เลยนี่คือถูกมนุษย์ เผ่ามนุษย์เขาทิ้งนะทิ้งไว้บนดาวที่เขาส่งเธอไปรบนะครับ
อ่า ครับผม
เผ่าเซิร์กก็เลยจับเธอมาเป็นราชินีเลย
อ่า
เธอก็เลยได้ตำแหน่งราชินีปลวกเลย
ครับ หืมราชินีปวก
<laughs> ก็เผ่าเซิร์กเป็นเผ่าแมลงไง
อ่า
พูดซะเสียราคาเลยนะ
ส่วนลายนี้ครับสำหรับผู้ที่ชอบความเรียบง่ายและความกิ๊บเก๋ครับ
ครับ อ่ะไป
ก็จะเป็น
ดูชัด
ลายของโลโก้ StarCraft 2 Heart of the Swarm
ๆนะครับ
ก็สวยดีครับส่วนตัวผมชอบลายนี้มากๆครับ เพราะว่ามันเรียบดีครับ
มันดูเป็นอวกาศเนาะเหมือนกับโอ้
ใช่
Star Trek
เหมาะสำหรับการสะสมเป็นอย่างยิ่ง
ก็ SteelSeries ก็ทำมาเอาใจ คือ Blizzard กับ SteelSeries เนี่ยก็ทำแผ่นรองเมาส์รุ่น Limited Edition มาหลายรุ่นนะครับ
ครับผม
สำหรับเกมที่จากค่าย Blizzard เนี่ยก็จะมี World of Warcraft นะครับ
ครับ
ที่เคยทำมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เอาอันแรกก่อนเนี่ย
อ่า
เป็น Cataclysm นะครับเป็น QcK รุ่น
ครับผม
Limited Edition เหมือนกันนะครับ
ใช่
เป็น Deadwing Edition นะครับ อันนี้
ครับผม
นะครับ เป็นเมาส์ เอ้ย เป็นแผ่นรองเมาส์ขนาดกลาง
ใช่
นะ
ซึ่งขนาดของมันจะอยู่ที่ 320 เซนติเมตรคูณ เอ้ย 320 มิลลิเมตรคูณ 270 มิลลิเมตร
ใช่
หรือ 12.6 นิ้วคูณ 10.6 นิ้วครับผม
นี่ครับ
ก็จะมีลายเนี่ยครับ
12.6 คูณ 10.6 นิ้วนะครับ
ใช่
ก็เป็นขนาดพอดีพอดีนะครับ คนที่โต๊ะไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ใช้ได้โอเค ความหนา 2 มิลนะครับ ถ้าดูใกล้ๆจะเป็นแบบนี้นะฮะ
ไม่หนามากครับ
โอเค ก็ไม่หนามากเวลาวางแขน ก็จะ
พอดีครับ
พอดีพอดีครับ นะฮะ เวลาใช้นะครับ ก็พอดีอุ้งมือนะฮะ สำหรับคนที่ใช้เมาส์ แบบ gaming gear นะครับ ก็ควรจะมีแผ่นรองเมาส์ดีๆ สวยๆ เท่ๆ นี้เอาไว้ด้วยนะครับ
หนึ่งครับ
ก็มีอะไรอีก ในส่วนของเกม StarCraft 2 Heart of Swarm เนี่ย
ครับ
ครับเขามีขายที่ไหนนะ
ก็ตามร้านเกมชั้นนำทั่วไปครับผม
ร้านเกมชั้นนำทั่วไป
ใช่และ
นะครับ
เพิ่มมาอีกหนึ่งช่องทาง
ก็คือ
สำหรับเดี๋ยวนี้จะเป็น Playmore
Playmore
ใช่ครับ
Playmore นี่เป็นของ Asoft ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ Asiasoft เพิ่งเปิดตัว Playmore ไปจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งสำหรับเกมเมอร์ตัวจริงครับผม
ก็คือร้านช้อปปิ้งออนไลน์
ใช่จะมีทั้ง gaming gear ทั้ง ตัวเกมอะครับผม สามารถเราไปดูข้อมูลได้ที่ www.playmore.com
ครับ ก็คือนะครับอยากจะซื้ออยากจะหาอะไรเงี้ยก็มีช่องทางหนึ่ง
ใช่
ให้ซื้อกันไปนะ
สะดวกสบายกันไป
เกมสำหรับ gaming gear แล้วก็เกมนะครับของค่าย
ใช่
Blizzard ใช่ไหม
ใช่ครับ
gaming gear ก็จะมีหลายค่ายเลย
ใช่ก็มีหลายยี่ห้อครับหลายค่ายก็ลอง
เข้าไปดูกัน
ใช่ชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นครับผม
สโลแกนของ SteelSeries ว่าไง
Winning is everything
เพราะชัยชนะคือทุกสิ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็เขายังฝากมาบอกพวกเราว่านะครับ
ครับ
SteelSeries อุปกรณ์ gaming gear สำหรับนักเล่นเกมมืออาชีพ
ใช่
เพราะชัยชนะกำลังรอคุณอยู่นะครับ มืออาชีพใช้แล้วแล้วคุณล่ะใช้หรือยังนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ ก็ช่วยกันไปกด Subscribe อะไรให้กระจาย
ใช่
คลิปของเราออกไปนะครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม
โอ้โห ถูกใจมากเลยอ่ะ
แน่นอนครับ
ก็นะครับสำหรับสปอนเซอร์นะครับที่สนใจที่จะเป็นสปอนเซอร์กับ MMO Gaming Gear Review by PDN ของเรานะครับ
ครับ
ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับ
ที่อยู่ทางด้านล่างนี้
ครับ
ครับ
ข้างล่างนี้ หรือเข้าเว็บไซต์ pdn.com นะครับ แล้วก็เลื่อน scroll ลงไปดูที่ footer นะครับ ก็จะมีเบอร์ติดต่ออยู่นะครับ
ครับผม
ก็
เราก็ยินดีผู้ต้อนรับผู้สนับสนุนทุกท่านที่จะเข้ามาต่อกับเรา
ครับ ก็ยินดีทำอะไรร่วมกันนะครับ
ใช่
ครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ SteelSeries และ Playmore นะครับ ที่ให้สินค้าเรามารีวิววันนี้นะครับผม
ก็
ก็ถ้ามีอะไรอัปเดตใน part หน้าเราก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบกัน
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเป็นอย่างมากครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ
เฮ้ยให้มันสนุกสนุกหน่อย
MMO ฮะ
ให้มันสนุกกว่านี้
โอ้มันแค่ตัว test
มันไงก็ test มันไง
สวัสดีครับ พบกับรายการ MMO MOBA Gaming Gear Review by
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เว้ย MMO Gaming Gear Review by PDN ก่อน
เอา ผมเพื่ออนาคต สวัสดีครับ พบกับรายการ MMO Gaming Gear Review by PDN ครับผม
วันนี้มีอะไรใหม่
วันนี้ครับ ไม่มีอ่ะ
ป่ะปิดรายการ
ปิดรายการสวัสดีครับ